Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแค่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
จังเก้นเป็นไงคะทุกคนชอบชุดกิโมโนกันไหม ก็เป็นตัวธีมกอไก่นะคะ กว่าจะลงตอนแรกจะเป็น glitter <laughs> ตอนแรกจะเป็นอะไรประมาณนั้น แต่เราจะเป็นแนวสวยนะคะ เราก็เลยไปตกที่กิโมโนพอดี แล้วก็รีนาก็เป็นเกชา ก็เข้ากันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันอีกแล้วนะคะ หลายๆอย่างมักจะได้อยู่ๆก็แต่งตัวคู่รีนาเฉยเลยนะคะ ชุดก็หาพอสมควรเลยค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้ชุดที่เป็นถึงเวถึงเวลที่เหมือนจะเป็นชุดแต่งงานของทางญี่ปุ่นแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็เราลดทอนลงมาเป็นแค่ชุดอลังการเฉยๆ ใช่ พ็อปแน่นมาก เกินงบไปไกลอยู่ <laughs> เกินงบไปไปไกลอยู่ เพราะว่ามีค่าค่าคนมาแต่งช่วยแต่งตัวด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ best costume ใช่ไหมเชอโหวตให้พีคไป เพราะรู้สึกว่าไอหัวสิงโตมันใหญ่มาก แล้วเขาก็เท่มากๆเลยค่ะ แต่ก็เฟรมเหมาะสมแล้วนะคะ ใช่เชอก็กรี๊ด แต่คนที่กรี๊ดกว่าเชอคือพวก Gen สาม และพี่ๆข้างหลังเชอตอนอยู่ commentator เชอแบบค่ะพีคหล่อใช่ค่ะเห็นด้วยเหมือนกันค่ะ กรี๊ดกันแบบเสียงดังเสียงดังสุดๆเลยก็แบบอืมชื่นฝากชื่นชมน้องด้วยนะคะ แต่น้องเนี่ยอยากสวยนะคะ <laughs> น้องชอบให้คนชมว่าสวย แต่ตัวเองก็ดันหล่อมากนะคะ Two Shot เหรอ Two Shot มาแน่นอน น่าจะหลัง Two Shot จะมาพร้อมอัลบั้มอะค่ะ อัลบั้มน่าจะมานู่นเลย สิงหากันยานู่นเลยค่ะ อืม ก็วันจังเก้งก็สนุกสนานกันไปนะคะแล้วก็ใช่ก็ถือเป็นอะไรที่ plan ไว้พอสมควร ก็ได้เวลาแหละที่จะบอกทุกคนแล้วก็ให้มีซิงสิบสี่เย้รอชมกันนะคะ อัปเดตต่างๆจะตามมาทีหลัง เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่แต่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ มี มีรถโชว์มี มี เดี๋ยวจะไปหาทุกครบทุกภาคอะ <laughs> คิดว่านะ คิดว่าครบนะ จะครบไหมนะ รอดูแล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ จังเก้นกับงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ขอบคุณทุกคนที่ไปนะคะ มีชื่อรินรูมไหมไม่รู้ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คุยในอนาคต ขอบคุณนะคะ วันนี้เริ่มเปิดโหวตแล้ว แต่ตอนเที่ยงที่ผ่านมาจนถึงวันที่สี่พฤษภานะคะ ฝากด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสได้ไปลาแฟนๆที่ญี่ปุ่น日本のファン方行きたいです。よろしくお願いします。ビーエヌケー特権がありますか？私はありないです。ありませんです。だからお願いします。皆さん。ฝากแฟนๆด้วยนะคะ เหมือนถือโอกาสว่าได้แบบไปส่งลาที่แบบแฟนๆที่ญี่ปุ่น โอเคสัญญาเลยถ้าไปญี่ปุ่นจะถ่าย vlog มาให้นะคะรอบนี้ คิดว่าถ้าไปรอบนี้แอดเอจะต้องได้ไปด้วย แต่ เอ เอ แอด เอ ก็จะทำงานหนักหน่อยเป็นนักสไตลิสต์เป็นนัก เอ อาร์ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเป็น เอ อาร์ ด้วยก็ได้ เพราะอยู่ในตำแหน่งชิเฮนินอยู่ด้วย เดี๋ยวเราช่วยเป็น เอ อาร์ ด้วยก็ได้ค่ะ จะได้มี แอด เอ ไปด้วย ทุกคนรู้ไหมว่างานจำเก้นเนี่ยนะเชก็จะแบบไปเช้าก็ต้องทำผมแต่งหน้าใช่ไหมแต่เนี่ยจะแต่งหน้าไปก่อนเพราะว่าแอดเอบอกว่า ฉันจะถ่ายคอนเทนต์จะต้องแต่งหน้าไม่เสร็จเพราะวันเสาร์วัน rehearsal อะที่วันเสาร์อะหนูมีคุยงานค่อนข้างเยอะแดดเอตอนแรกก็ไม่รู้ว่าหนูมีคุยงานก็เลยแบบเตรียมจะไปถ่ายคอนเทนต์วันเสาร์ เตรียมชุดเสื้อผ้ามาให้สี่ชุดอะไรเงี้ยหรือเปล่าเออเพื่อนเพื่อนเอามาทำไมเยอะขนาดนี้เอามาให้เปลี่ยนไงเพื่อนเสร็จแล้วเราก็แบบ อ่าไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาจริงๆวันเสาร์นะคะก็ก็ก็ต้องรีบกลับอะไรเงี้ยวันอาทิตย์ก็เลยแบบ แกจะต้องให้ฉันถ่ายคอนเทนต์เพราะฉะนั้นแกต้องแต่งหน้าไปเลยฉันก็แบบ ได้ฉันจะแต่งไปให้ฉันจะตื่นเช้าให้แล้วก็ไปทำผมอย่างเดียวตามนั้นนะคะหนูก็จะแบบได้เพื่อนบอกแล้วกันแต่บางทีจะขี้เกียจถ่ายอีกแล้วหรอถ่ายวันอื่นไม่ได้หรออะไรเงี้ย <laughs> เราก็จะเป็นคนขี้เกียจในการทำคอนเทนต์นิดนึงนิดนึง ไม่นิดอะใช่ ไม่ค่อยรู้ว่าคอนเทนต์ต้องเล่นอะไรอ่ะแล้วก็ไม่ได้ถ่าย TikTok เหมือนที่เขาถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยแอดเอก็จะแบบโอเค แอดเอกับเชอเนี่ยเป็นคนคนละขั้วกันค่ะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันไม่ได้ถ้าจะต้องทำงานตำแหน่งเดียวกันก็คือไม่ได้ถ้าสมมติเชอเป็นไฟเออนางเป็นไฟหนูจะเป็นน้ำอืมแอดเอขยันทำคอนเทนต์เพราะแอดเอเป็นคนชอบเล่นโซเชียลเป็นคนคอนเทนต์เป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นคอนเทนต์ถ่ายรูปทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ฉันแบบเธอมันต้องขนาดนี้มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเขาทำกันเชอฉันก็แบบจริงเหรอเธออะไรอย่างเงี้ยก็คือสมมติเชอเป็นคนทำงานเร็วนางจะเป็นคนทำงานช้าจะละเอียดช้ากว่าฉันมากเชอก็จะแบบเพื่อนอันนี้ทำได้แล้วทำไมยังไม่ทำอันนี้ก็บอกไม่ได้เธอต้องใช้วิธีพิจารณาก่อนเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือนี่ก็จะเป็นโหมดทำงานที่แบบถ้าแบบทำงานก็แบบ ก็จะแบบอดุหน่อยหรือใช้น้ำเสียงที่ ทำงานกับพี่ใหญ่บางทีก็จะแบบเพื่อเธอทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้เด้อๆแบบ ก็ก็ฉันก็ทำงานของฉันนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เชอเป็น manager ให้วงนะตอนนี้นางเป็น manager ให้เชอ จะไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกัน เชอจะเป็น performer ให้ แอด เอ แอด เอ จะเป็นคนคิด ซึ่งมันมัน work มากเพราะเชอไม่สับเชอก็เชอก็จะน้อยของเชอจบคลิปเลยอาจจะเต็มตลอดใช่แต่ว่าเออเป็นเพื่อนกันซึ่งซึ่งเคยเหมือนแบบทำงานตั้งแต่มัธยมมาด้วยกันคือแบบตั้งแต่มหนึ่งอ่ะก็พอจะรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วงานที่เชอทำตั้งแต่มัธยมมันเป็นอะไรที่แบบเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์อะค่ะเพราะงั้นการประสานงานอะไรมันค่อนข้างเยอะก็ได้เรียนรู้ระหว่างกันค่อนข้างเยอะในการทำงานอะไรเงี้ยถ้าเกิดเชอยืนอยู่หน้ากระดานนำประชุมนางจะห้ามขึ้นมานำประชุมถ้านางขึ้นมานำประชุมเชอจะต้องห้ามขึ้นไปนำประชุม <laughs> ตีกันตายเอาง่ายๆคือเป็นคน perfect ทั้งคู่ต้องการแบบแต่แต่นางจะหนักกว่าเชอหน่อยนะเชอตอนนี้ปล่อยวางค่อนข้างเยอะแล้วเรียกว่าความเห็นมีตรงกันแต่ว่าวิธีการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จะไม่เหมือนกันค่ะพูดถึง แอค ซี ซี ทุกคนก็คงสงสัยว่าช่วงที่หายไป เชอก็ไม่รู้ว่าทำไมมันหายไป เพราะว่าเชอไปขอ verify ก่อนเวลาหรือเปล่า แบบไปไปพยายามขอ verify อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็เหมือนพอมันหายไป เชอกับ แอด เอ ก็ได้ตัดสินใจว่าทุกอย่างก็จะกลับไปอยู่ใน แอด บี เอ็น เค สี่สิบแปด เป็นอันหลักเหมือนเดิมนะคะ ส่วน อัน ซี ซี จะปิดทั้ง TikTok แล้วก็ปิดทั้ง Facebook ไปจะเหลือแค่ Instagram เป็น Personal Box ซึ่งเชอก็จะลงรูปสัพเพเหระ อันหลักก็จะใช้เป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด ในการทำงาน และเป็นเชนินไปด้วยเลยนะคะ มันหายไปแล้วก็ต้องขอบคุณพี่สตาฟซังนะคะ และทางญี่ปุ่นที่กู้ Account ซี ซี กลับมาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็นั่งชั่งใจกันอยู่ว่าเอาไงกับกับการทำงานหลังจากนี้ดีก็เลยเป็นไปว่าเราก็จะกลับไปรวบทุกอย่างอยู่ในอัน บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ แต่ก็ติดต่องานได้ทั้งสองอันแล้วมั้ง แล้วก็ทาง ไลน์ เป็นหลักแหละค่ะ ไลน์ Official ของ Cherprang คนน่าจะสามารถเห็นได้ผ่านตัว Link Tree ที่มีไว้ให้อยู่แล้วเรื่องตุลายังไลฟ์ในนี้ได้ไหมคงไม่ได้เพราะว่านี้คือของ Member นะคะ เชอคงไปไลฟ์ใน Instagram มั้ง หรือใน TikTok มั้ง เดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าถ้าถ้ายังไง แต่อาจจะนานๆทีไม่ได้บ่อยเท่าเท่าเท่าตอนตอนนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวว่ากัน ตอนตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนไว้ เพราะว่าต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถามเขาแล้วรู้แล้วกันว่าเขาจะให้เชิญไลฟ์ในนี้หรือเปล่า เวลาที่เป็นเกี่ยวกับชิฮานิน cast เกมได้ไหม ไม่ได้ใช้ทางเพจหลักไม่ได้เลย ช่อง YouTube คงไว้ก่อน <laughs> คอนเทนต์ที่มีนะตอนนี้ก็เยอะแล้ว อยากได้สงกรานต์กับ บี เอ็น เค บ้าง <laughs> เชื่อมีไอเดียบางอย่างที่จะเสนอเขาอยู่ แต่ว่ารอปีหน้าแล้วกันนะทุกคน ถ้าจะส่งของขวัญให้เชอก็ยังคงต้องส่งผ่าน ไอ แอม มานะคะ ก็ที่อยู่เดิมกับของของ Member บี เอ็น เค นี่แหละ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.